มีคนบอกเมื่อวานตุ้ยหล่อมาก ไม่แต่ว่าหล่อกว่าวันฮอนได้เยอะเลยอ่ะ
จะคะกันไปรอไม่รอ
ทำได้ไง ร้องเพลงทีม AF คนเดียวได้เก่งมาก
นั่นน่ะดิ
เออทำได้ไง แต่รู้สึกร้องมันแปลก
มันแปลกนะเพียนะ
ตั้งใจ อินพไว้ แปลกอ่ะ บอกเราก่อนนะเราจะได้ร้องรับ แล้วก็ไม่บอกจะได้ช่วยร้องรับวันไหนซ้อมร้องโทรไปเลยแล้วกัน จะฟังเพลงตุ้ยก็โทรมาพอดี
โอเค ไม่มีอะไรนะ โทรศัพท์อย่างนี้ก่อน
ทันอยู่แล้วกาชาติ
มาค่ะ
รออยู่อะรอหาพี่อ่ำใช่ไหม
ใช่ พี่โทรมาแล้วพี่บอกว่ากำลังจะออก
พี่โอไม่ไปด้วย
อยู่สามคนเลย
ไปละ
วัดดวงกัน
มีอะไรบ้าง
ข้าวผัดหมดแล้ว
ไม่ต้องไปลงยมราชอ่ะมันลงไหนไม่ได้ลงยมราชผ่านโรงเรียนตุ้ยเอ้มันปิดถนนเปล่าวะพี่นั่งเลย
ปิดประท้วงป่ะ
ปิดอันหน้า
มันปิดตรงนู้น
ปิดอันใน
เนี่ยเจอกันที่ไปนู่นก่อนเจอกันนะครับ พรุ่งนี้เย็นเลยแล้วกันเนาะเจอเย็นไม่ใช่ป่าวะอ๋อ
วันเสาร์
วันเสาร์
ทุ่มหนึ่งใช่ไหมตุ้ยไปถึงกี่โมงอะ
ไม่รู้เดี๋ยวรอเขานัด พี่โอ๋ยอะพี่โอ๋ยอะ เจอกันพี่
ครับ
สุดจริงนะเอาแผ่นนั้นเก็บมาด้วยนะอยู่ไหนอยู่ไหน
แผ่นนี้
เอามาไว้ที่ผมเลยมา แผ่นฟิล์มแผ่นฟิล์ม เด็ด
ด้วยใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแต่ฟังดี
โอเค
ไม่แต่แบบเหนื่อยมาก
โอเคไหม
ว่ากัน
ตอนผมขึ้นทางด่วนไหนเนี่ย
นี่ไง ซ้ายมือข้ามเลย ข้ามไปขึ้น
อ๋อ
ข้ามไปแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นเลย
เลี้ยวซ้ายขึ้น
ทางรัชโยธินอ่ะ